ผมไปเจอผู้หญิงมาครับน่ารักมากยืนอยู่ข้างรถสวยๆก็น่ารักจริงๆเลย ถ้ารักมันทำร้ายให้ย้ายมาทำรถนะครับ
แต่ถ้ารักมันรันทดให้ออกรถประชดรัก
ว้าย ทรงไทยรีวิวนี่
ตรงไทยรีวิวนี้
อ่ามาพบกับอะไรพี่
Parjero
ไม่ใช่อนาพันครู
Parjero
เออคันนี้คือ
นี่ เครื่องยนต์ที่ทำด้วยระบบทำความเย็น
ไม่ใช่อันนั้นมันตู้เย็น
หรือเปิดได้สามระดับ
ไม่ใช่น้ำมันพัดลม
นี่เลย ฮิตาชิ
ไม่ใช่มั่วแล้วอีนี่มัน
มามา
Parjero
มิตซูบิชิ Parjero ตัว
เออ จี ที คันนี้ปี
เครื่องยนต์
สองพันสิบหก เครื่องยนต์
สองจุดสี่
เกียร์ออโต้
ครับ
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่พี่แน็ก
ผ่อนอยู่ที่
หมื่นเดียว
หมื่น สองคันเลยปะหมื่น
เออหมื่นเดียว
ได้
นี่ พี่แน็ก
ครับ
ขับ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง มีหมื่นเดียว
ได้
ก็ออกได้นะครับเนี่ย
ได้
นี่นะเดี๋ยว
ดูข้างใน
พาไปดูฝั่งโน้นข้างในเลย บอกเลยว่าคันนี้
สวยมากแม่
เป็นไงพี่แน็ก
สวยไหมแม่
สวยมากแม่อุ๊ยไหนทำท่าผู้หญิงหน่อยสิ
สวยไหมแม่
เอ้ย
นี่ multifunction cruise control ระบบจอเกียร์ ด้านหลังเจ็ดที่นั่ง นั่งได้สบายๆใช่ตามมาดูอีกคันหนึ่งตามมา
เบาะหนังด้วยพร้อม ไปเดี๋ยวมาดูคันนี้ คันนี้นะ จะ คนละรุ่นกันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าคันนี้
อ่า
นะ สำหรับภายในคันนี้ก็ แต่งมาแล้วจะเป็นโทนสีดำแดง ข้างในก็เป็นแอร์ดิจิตอลจอพวงมาลัย multi cruise control คันนี้จะมีเกียร์ paddle shift ที่มือนะเบาะหนังไฟฟ้าไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังเลยดีกว่า สำหรับด้านหลังไหนไหนโชว์หน่อยสิแดนแดน
ด้านหลังนี้พร้อมลำโพงสวยมากแม่ดูได้เลย
<laughs> ไหนเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยลำโพงสวยๆอุ้ยท่าเซ็กซี่จังเลย
พอเธอนะ
<laughs> คันนี้
เดี๋ยว ครับ
ผ่อนเท่าไหร่พี่แน็ก
ผ่อนเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาททั้งสองคันเลย
ใช่แต่คันนี้จะเป็น จี ที Premium
อ๋อแล้วมันพรีเมียมยังไงครับ
ฮะไม่รู้พี่
นี่ไง นี่เขามีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็ภายในก็จะ
<laughs> จะมีเซ็นเซอร์ เป็นเบาะหนัง
สปอร์ตกว่านิดนึงอ่า
ใช่ใช่ข้างในจะสปอร์ตกว่าเดี๋ยวลองปิด
ถ้าเกิดลูกค้าสนใจรายละเอียด
เหม็นเลย
คอมเมนต์มาเลย
เดี๋ยวไหนแมนแมนคุยดิพี่แมนแมน
<coughs> คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดให้
สาวๆดิ
ถ้าอยากได้รถรุ่นนี้นะคอมเมนต์มาเลยลูกค้าเดี๋ยวจัดให้
ออกรถได้เลยพี่
กล้องติดหน้ารถถ้าลูกค้าแจ้งว่ามาจาก TikTok นะคะนะคะกล้องติดหน้ารถราคา สองพันห้าร้อย บาท
เดี๋ยวไปก่อนนะครับวันนี้ไป
อย่าเลยอย่า
พอเลย